สวัสดีครับพาเมจิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานอยุธยาเหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็ผมไม่ได้ ถ่ายคลิปประมาณ2 วันนะครับ เนี่ยครับผมวันนี้เราก็จะมาอัปเดต หน้างานให้ดูนะครับผมเนี่ยครับ ผมก็ กดเสร็จแล้วนะครับ แปลงนี้กับแถวนี้นะครับผม เนี่ย เมื่อวานนี้เสาเข็มก็มานะครับ มาส่งไว้2 เที่ยวนะครับ นี่ผมก็ขยับไปอยู่นะครับ ขยับไปแถวสุดท้ายครับแถวนู้นครับแต่มันติดก้อนน้ำหนักครับผมตอนนี้กำลังยกก้อนน้ำหนักออกอยู่ แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับเนี่ย2 วันเนี่ย มีน้ำขังบางส่วนนะครับเนี่ย มันจะทำให้ดินเละนะครับ เดี๋ยวผมต้องปูแผ่นก่อนนะครับผมก่อนเดินเข้าไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ดินจมมาแล้วไม่ได้นะครับผม เนี่ยครับดู ขนาดก้อนน้ำหนักเปล่าๆเพียวๆวางไว้ก็ยังยุบแล้วนะครับผมดูนะครับ อันนี้ต้องเดินเครื่องเข้าไปนี่ต้องปูแผ่นก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับผม เนี่ยครับผมผลงาน ส่ง50-50นะครับบางต้นก็ตัดนะครับผม นะครับต้นนี้ตัดนะครับ เดี๋ยวยกก้อนน้ำหนักเสร็จแล้วก็ ปูแผ่นนะครับผมเนี่ย แผ่นเหล็ก กองตรงนี้ครับ เดี๋ยว ติดกองทรายนี่เดี๋ยวให้หน้างานโกยออกไปนะครับ มีหมุดติดกองทรายอยู่ นะครับผมผลงาน แปลงแรกใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงมานี่ แถวเหลือแถวสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนท้ายกดนะครับ มาเปลี่ยนใส่กดท้ายนะครับผม นะครับ322นะครับ เนี่ยครับผมที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ติดขอบกำแพงเลยนะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นปู แล้วก็ค่อยท้ายแย่เข้ามาครับนี่ ติดกำแพงนะครับเนี่ยครับ3 ต้น4 ต้นเนี่ย ต้นนี้ติดกำแพงมากที่สุดนะครับเนี่ย ห่างกำแพงไม่ถึงเมตรมั้งครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตามแผน ที่วางไว้นะครับว่าจะทำยังไงนะครับผมนี่ครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิต และจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผมทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับ เสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ อันนี้ก็ ที่ผมขับอยู่นี่ก็เครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าที่เขาตอกเอาข้างกำแพงนะครับเป็นเสา ดินดันเนี่ยกันดินเนี่ยครับผม เขามาร้องเรียนนะครับว่าเสียงดัง ก็จะประมาณนี้ครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องกดมากดแทนนะครับ อันนู้นก็ วันนี้ โปรเจกต์นั้นแมคโครมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับตากแดดเพียวๆนะครับ คลิปเด็ดไม่มีตัดต่อนะครับผม สดๆกันไปเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับเดี๋ยวผมทำงานก่อน นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม